คณิตคิดไวสไตล์พี่เหลิมวันนี้มาสอนเทคนิคการแก้ตัวสมการค่าสมบูรณ์ ซึ่งนะครับวันนี้เราจะมาถอดค่าสมบูรณ์ในลักษณะที่อีกฝั่งเนี่ยเป็นตัวแปร ถ้าเกิดอีกฝั่งหนึ่งเป็นตัวแปรนะครับวิธีการแก้เนี่ยมันจะซับซ้อนกว่าพวกตัวเลข สาเหตุก็เพราะว่านะครับเวลาถอดออกมาเนี่ยตัวเลขมันจะยุบยับเลยครับ ซึ่งนะครับเวลาน้องถอดค่าสมบูรณ์อย่างเช่นตัวอย่างอันเนี้ยน้องก็จะได้ออกมาเป็น สอง เอ็กซ์ ลบ สิบสอง หลายคนเนี่ยจะไปเขียนเป็นบวกลบแบบตัวเลข อันนี้จะผิดพลาดได้ง่ายมากนะครับน้องเพราะว่าอะไรน้องต้องใส่วงเล็บกันไว้ด้วยเพราะฉะนั้นเทคนิคที่พี่อยากจะเอามานำเสนอก็คือให้น้องเนี่ยคิดเป็นบวกเป็นเป็นลบอ่ะแยกกันออกไปก่อนตั้งแต่แรกเลยครับก็คือให้น้องคิดเป็น สอง เอ็กซ์ ลบ สิบสอง กรณีที่เป็นบวกอ่ะง่ายมากก็คือน้องถอดออกมาเป็นตัวเดิมได้เลยก็คือ x ลบ สิบแปด ส่วนอีกกรณีหนึ่งนะครับน้องเขียนเหมือนเดิมเป๊ะเลยเพียงแต่แตกต่างอยู่นิดเดียวตรงตัวนี้น้องเอามาเป็นไงกลับเครื่องหมายซะครับเพราะฉะนั้นนะครับจากเดิมเป็น x ให้น้องเขียนลบ x จากเดิมลบสิบแปดน้องเขียนเป็นบวกสิบแปดเพราะฉะนั้นนะครับก็แก้ครับอ่ะเพราะฉะนั้นย้าย x ไปอยู่ด้วยกันพี่ลบเลยนะก็เลยได้ x เดียวแล้วก็ย้ายลบสิบสองมาครับเป็นบวกสิบสองก็จะหักล้างกันได้ x เป็นลบหกนะครับอ่ะเสร็จแล้วต่อมาอีกอันนึงนะครับน้องย้าย x ตัวนี้ไปเจอกับ สอง เอ็กซ์ กลายเป็น สาม เอ็กซ์ ส่วนนะครับตัวนี้ย้ายมาครับกลายเป็นบวกสิบสองรวมกันเป็นสามสิบเพราะฉะนั้น x ตัวเดียวอันนี้จะตอบสิบนะครับซึ่งจุดแตกต่างที่แตกต่างจากตัวเลขตรงที่ว่านะครับตัวแปรเนี่ยมันจะมีลักษณะที่เราเนี่ยไม่รู้ค่าครับว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นบวกหรือมันเป็นลบเพราะฉะนั้นมันจะมีโอกาสผิดพลาดได้อ่าเหมือนที่เราเรียนกันหัวข้อที่แล้วนะครับถ้าใครจำในคลิปได้พี่บอกว่าอีกฝั่งนึงเนี่ยนะครับถ้าเกิดมันเป็นเลขติดลบนะเราตอบเซตว่างไปได้เลยเพราะว่าอะไรค่าสมบูรณ์เนี่ยมันไม่มีทางติดลบอยู่แล้วถ้าน้องได้ค่าสมบูรณ์ไปเท่ากับเลขติดลบอย่างเช่นค่าสมบูรณ์ของ x เท่ากับลบสามเนี้ยน้องตอบเลยเซตว่างโอเคไหมตอบเลยเซตว่างแต่เตือนไว้นิดนึงนะถ้าค่าสมบูรณ์ของ x เท่ากับลบ สอง เอ็กซ์ อ่ะอันเนี้ยยังพอได้นะน้องเพราะว่าตัวแปรมันมีโอกาสที่เอ่อลบเจอลบกลายเป็นบวกได้โอเคไหมเอ่ยอ่าเพราะฉะนั้นนะครับเนี่ยอย่างลบสองคูณลบสามก็ได้บวกหกเพราะฉะนั้นนะครับไอ้ที่พี่พูดถึงคือตัวเลขติดลบนะฮะต้องระวังถามว่าพี่เหลิมแล้วเจอแบบนี้ทำไงเขาจะต้องตรวจคำตอบครับเพราะฉะนั้นอันนี้พี่ขออนุญาตตรวจคำตอบเร็วนิดนึงนะจะได้ประหยัดเวลาก็คือเอาไปแทนค่าครับอ่าลงไปในโจทย์ลบหกคูณสองได้ลบสิบสองนะครับลบสิบสองเจอลบสิบสองได้ลบยี่สิบสี่อ่าค่าสมบูรณ์ของลบยี่สิบสี่ส่วนอีกฝั่งหนึ่งแทนตัวนี้ไปเป็นลบหกลบหกเจอกับลบสิบแปดได้ลบยี่สิบสี่ครับเพราะฉะนั้นน้องจะสังเกตเห็นว่ายี่สิบสี่เท่ากับลบยี่สิบสี่จริงไหมไม่จริงครับเพราะฉะนั้นอันนี้ผิดนะดังนั้นถ้าผิดอันนี้ก็จะไม่ใช่คำตอบครับอ่ะอีกอันนึงแทน x ไปเป็นสิบซะอ่ะก็ลองแทนค่าดู
ขอคิดเลขเร็วนิดนึงนะสิบคูณสองได้ยี่สิบ ยี่สิบลบสิบสองได้แปดครับเพราะฉะนั้นได้ค่าสมบูรณ์ของแปดอันนี้ตรวจคำตอบนะเสร็จแล้วต่อมานะครับอีกฝั่งหนึ่งอ่ะก็แทนค่าเป็นสิบไปสิบลบกับสิบแปดได้ลบแปดเพราะฉะนั้นเราก็จะสังเกตเห็นว่าแปดเท่ากับลบแปดจริงไหมก็ไม่จริงอีกครับอันนี้ก็ผิด
เพราะฉะนั้นอันนี้ผิดหมดเลยครับข้อนี้ต้องตอบว่าเป็นเซตว่างครับเรียบร้อยอ่ะลองดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับอย่างเช่นอันนี้